มีใครเคยเห็นน้ำที่สวยจนเหมือนส่องกระจกไหมครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปที่บึงโขงหลง สวรรค์กลางภูพาน เป็นสถานที่ที่คุณต้องใช้ทั้งหัวใจและความศรัทธาในการเข้าไป บึงโขงหลงคือทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดบึงกาฬ รอบๆ คือภูเขาและป่าเขียวขจี บรรยากาศเงียบสงบเหมือนโลกหยุดหมุน ตอนที่ผมมาถึงครั้งแรกนะครับ ผมยืนเงียบไปนานเพราะมันสวยเกินจะบรรยาย น้ำที่นี่ใสจนคุณมองเห็นเงาเมฆชัดเจน เหมือนส่องกระจกขนาดยักษ์ ตอนเช้าจะมีหมอกบางๆ ลอยเหนือผิวน้ำ แสงอาทิตย์ส่องลอดมาเป็นเส้นสีทอง ถ้าคุณหลับตาฟังคุณจะได้ยินเสียงนกเสียงคลื่นเบาๆ เหมือนธรรมชาติกำลังกอดคุณอยู่ เพราะที่นี่เป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยว คือบททดสอบระหว่างความศรัทธาและความกล้าของคุณ แล้วมาพิสูจน์ตำนานบึงโขงหลงด้วยตัวคุณเองครับ